มีแต่อีโม เขาจะส่งกันแต่นี้ใช่ไหมครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้สามพันแล้วเหรอครับเนี่ย
คือ เราต้องอ่านให้พี่เหรอตอน
ไอ้เจ้าน้อง
ไหนใครบอกว่าโดนลักพาตัว
<laughs> ฮัลโหล
วันนี้ผมจะมาแก้ข่าวนะทุกคน
ข่าวอะไร
ผมจะแก้ข่าวที่น้องบอยโดนลักพาตัว
คนลักพาตัวยิ้มแป้น
<laughs> เล่นตัวเองก็ได้
เหี้ยอีโมจิ
จะไม่ยื่นหน้ามาหน่อย
ผมไม่เห็นแต่อีโมจิอ่ะ
กระเป๋าอย่างน่ารัก
ไว้นะ
ปิด
พากันไปไหน
ไม่บอกครับผม อันนี้คือได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมทุกคน
อยู่ด้วยกันด้วยอ่ะ
เอ้ยเราเลี้ยวขวาได้ไหมตรง
มันต้อง ไป เลี้ยวตรงแยก
อ๋อเขาบอกได้ยิน ทุกคนผมจะมาแก้ข่าว ผมไม่ได้ลักพาตัว ผมเรียนอยู่แล้วน้องก็ทักมาว่า ว่าแบบมารับให้น้องวาวนี้มารับหน่อย
กินข้าวกัน
น้องเป็นคนบอกว่าให้มารับนะทุกคน ใช่ไหมครับ
ครับ
อยากกินอะไรแซ่บๆเหรอครับ
เมื่อวาน
อันนี้ไม่อยาก
วันนี้ดูก่อน ไม่มีอะไรให้ผมอ่านเลย
<laughs> คอมเมนต์ไทยไม่ค่อยขึ้นนะ แล้วก็อ่านนี่ไงคอมเมนต์ต่างชาติก็ได้
อุ๊ยเขินเขาอยู่ด้วยกัน
เลี้ยวขวาได้ไหม เราน่าจะมาเรียนนี้แต่แรก
ใช่อันนี้มันไปไหน อ๋อมันติดรถตรงนี้
น่าจะติดรถเบี่ยงๆนะ
ในที่สุดก็มารับแล้ว ก็เลี้ยวขวา ใช่ไหม
แต่ตรงนี้มันยูเทิร์นนะ เอ้ยมันเลี้ยวขวาได้
ได้ อยู่ข้างนอกไม่มีหูฟังร้องไห้ได้ไหมครับ
New Being My Lover Northeast
ทำไมขวาสุดไม่มีรถเลย
มันมันเป็นยูเทิร์นนี่ไง
อ๋อ
แต่พี่บอสไปไหนแล้ววะไม่รู้วันนี้ไม่ได้เจอบอสนะทุกคน วันนี้เรามาสองคน เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของเรา ไม่ต้องอยู่กับใครทั้งนั้นนะวันนี้ ดีใจหายงอนกันแล้วใครบอกงอน <laughs> คืออะไร
เอาเลยนะใครบอกงอน
คืออะไรฮะ
ใครไม่รู้งอน
ใครงอน
ใครไม่รู้งอน
ไม่ได้งอนซะหน่อย
Today is a good day. No music.
มันเปิดไม่ได้หรอเดี๋ยวไลฟ์โดนตัดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โอ้สิบเอ็ดเค
โอ้
ปกติแบบ
นี่โยกโยกบอกว่าอย่าป่วยนะ
อ๋อให้พี่หยกติดคนแรกเลย
แรงมาก เราต้องเป็นคนยังไง
ปกติไลฟ์สูงสุดประมาณ กี่กี่คนดูกี่เค
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นที่เราไปคริสต์มาสนี่เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้
ล่าสุดนั้นตอนนั้นแหละ อ่านไม่ออกอ่ะ
โอ้ทำเอาเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับ
เพราะใครล่ะ
กินกาแฟมาเหรอครับ
เมื่อคืนเขาร้องไห้ โอโอเอนะครับทุกคน ยิ้มให้หุบแล้วจ้า ก็บอกให้เปิดเพลงอ่ะ
ก็ได้พี่
ถ้าเปิดเพลงสิพี่ไงไม่โดนติดลิขสิทธิ์
เปิดอยู่สองเพลงอะนะพี่
<laughs> เดี๋ยวมันเงียบเลยปะ กินข้าวกับอะไรทำไมน่ารักจังกินข้าวกับอะไรครับ
หมายถึงตอนไหนพี่ตอนเที่ยงเหรอ
เขาแซวเฉยๆครับ
อ๋อ เกาเหลาน้ำตกครับ
นี่คือตอนเที่ยงใช่ไหม
เกาเหลาหมูตุ๋น เมื่อคืนงอนอะไรกันคะ
เมื่อคืนงอนอะไรใครงอนครับไม่มี
Pick up น้องบีอ๋อ from internship น่ารักกันสุดๆไม่ไหวแล้ว
ก็คือไม่ได้นอนเลยจ้าเป็นเครียดจริงเหรอครับทุกคนเมื่อคืนเครียดกันเหรอ มากินที่ชลบุรีป่ะเขาถาม
ยังไกล
Because you are so cute. โหสิบสามจุดห้า เค แล้วอ่ะ จริงครับไม่ได้นอนเลยทำไมไม่ได้นอนกันครับทุกคน
น่ารักมากไม่ไหว
เปิดเพลงไม่ได้จริงๆติดลิขสิทธิ์ครับผม ไม่ไหลปะ
มันคือที่ตีเหรอพี่
เออเอาไว้เนี่ย
ผมว่ายิ่งตีมันยิ่งปวดมัน
มันไว้คลายเส้นไงที่ตึงๆไง
Please sing a song for ครับ มีคนงอแงกับตีเลย ผมโดนตีอยู่ครับ
เขาบอกเป็นห่วงพ่อ พ่อใครอ่ะพ่อใคร
ดูจากไทยรอดสิบแปดแล้ว อันนี้คือรอซีซั่นสองใช่ไหมครับ
ดูวนหลอดซีซั่นสอง เมื่อวานมีเด็กไม่ดี
ผมทำอะไร
อะไรนะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มีเด็กไม่ดี
แควน อะไรแควนครับ
แขวน I love you too love you from Russia Please have fan meet in Indonesia เอาจริงช่วงนี้นะครับทุกคน มันอันตรายมาก ทุกคนต้องใส่แมสกันเยอะๆแล้วก็รักษาความสะอาดด้วย ช่วงนี้ผมจะงดกินปลาดิบ
เป็นแซลมอนย่างแทน
เออกินแซลมอนย่างซีอิ๊ว แซลมอนย่างเกลือ รถติดมากเลย
ย่างนี้มัน ได้
Have you guys eat something?
ปกติเวลามาเกินจะเข้าตรงนี้ ก็ไปออกตรงนู้น
มันก็เลยไม่ติด
ใช่ วันนี้เราเลี้ยวขวา
ตอนนี้เป็นไบโพล่ากันยกด้อมอุ้ยสิบห้าจุดแปด เค แล้วอ่ะ
จุดเก้า
ใครอยากฟังน้องร้องเพลงไหมครับ เดี๋ยวร้องเพลงเมื่อกี้ให้ฟัง
เพลงไหนครับ
แก้มน้องนางแดงกว่าใคร
อ๋อวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป พอแล้วครับ
เอาแค่นี้
ใครอยากฟังไป search เอานะครับ อยาก นี่ผมร้องไปแล้ว
คือน้องร้องก็ต้องแค่นั้นเลย
พี่กัฟแรปหน่อย
รับดิ
หน่อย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  แรปหน่อย
สบายเลยจ้า จะบอกว่าแพ้รีพี่กลับไม่ไหวแล้วอะไรยิงฟันดิ
เอาลีไหมครับเดี๋ยวผมถอดให้
น่ากลัว
แพ้รี
แพ้รี ทะเลาะอะไรกันครับเมื่อคืนไม่ทะเลาะครับทุกคน
ไม่มีใครทะเลาะกันทั้งนั้นครับ
ใครก็จะทะเลาะกันไม่ทะเลาะ เออแต่ท่าเนี่ยพี่ทำมือทำข้างนี้ไม่ได้
ทำไมพี่
ไม่รู้อ่ะอันนี้ข้างนี้ในข้างนี้ทำไม่ได้ไม่ทำไงวะลืม
แว่นแว่น
อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแขนมันจะบิดไม่เข้า
ข้างขวาใช่ไหม
เออ
มันต้องฝืนธรรมชาติหน่อย
แต่ข้างซ้ายทำได้ข้างซ้ายไม่เป็นไร แต่ข้างขวาทำไม่ได้ Take care you too วอร์ดก็ต้องขึ้น เราต้องทำงานก่อนนะทุกคน ดูพี่กับน่ารักมากอ่ะคือใส่รีน่ารัก ทำไมต้องใส่รีทั้งวันด้วย
ผมใส่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะถอดแค่ตอนนอนกับกินข้าว
อ๋อเหรอพี่จะใส่แค่ตอนนอน
ฟันมันล้มนะพี่ระวัง
เออ พี่จะใส่แค่ตอนนอน
โอ้
โอ้ยสิบเจ็ดจุดแปดเคแล้วอะ
อยากจับแก้มนอนจังเลยลูก
แก้มนอนแก้มนอน แก้มน้องนานนั้นแดงกว่าใคร
อุ้ยนี่ไฟเขียวเลี้ยวขวาเนี่ยพี่
เนี่ยเราได้ไปแล้ว โอ้แป๊บเดียวเองอะ หิวข้าว
มาทันมาทันเย่เย่ ไอจีไม่เตือนเลย
อยากเจอ เสียใจต้องเข้างานแล้ว
ดูย้อนหลังครับ
อืมเราจะเซฟไว้นะทุกคน
ที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่เจ
ดูแลสุขภาพกันด้วยเป็นห่วง คนก็ต้องดูแลสุขภาพเหมือนกันนะครับ
มีแต่ชาวต่างชาติ
save live ด้วยนะครับนะครับ
มิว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  จุดจุดจุด คุณพี่หน้าชมพูมากเลยวันนี้
ไม่น่ามันชมพูเลยไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าชมพู
เสื้อป่ะ สะท้อนแสงมันสะท้อน
พี่คะ Would you like to visit Indonesia? Come to Europe one day นะ เขาบอกไปแค่วันเดียวนะ
ไปแล้วกลับเลย
เออ บอก I love you so much กับคณาวุฒิ
สรังเฮว่า
รถติดมากเลย โอ้สิบเก้าเค แล้วอ่ะ
อืม อยากดูซีซั่นสองแล้ว
อยากดูเหมือนกันครับ อยากดูบทนะตอนนี้ นะครับขอบทพี่เมย์ด้วย
อะไร
บทพี่เมย์ครับไม่ได้บทตัดสินครับ
พี่เมย์ครับ อยากอ่านบทครับ รออ่านอยู่นะครับ โลกเอียงเหรอพี่มิว
โลกเอียงครับ จะรอเราก็เข้าไปกล้องเยอะสิ
พี่ก็ต้องเบี่ยงเยอะเลยที แล้วพี่ก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไลฟ์เลยนะ
ก็เรายังติดอยู่ หิวข้าวมากเลยตอนเนี้ย ถ้าถึงสองหมื่นแล้วเดี๋ยวกลับจะร้องอีกเพลงหนึ่งครับ เตรียมยัง
สองร้อย
อีกสองร้อยครับต้องร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงแล้วนะ
อืมยังไม่ถึงเลย
เดี๋ยวอีกหนึ่งร้อยแล้ว เจอกับตอนเที่ยงด้วยไม่กล้าทักเขาบอก
ใครครับ
เรานั่งเอ้ยเนี่ยร้องเพลงเลยยี่สิบจุดสองเค แล้ว
ผมบอกตอนไหนเนี่ย
เนี่ยเราเดี๋ยวเราให้ฟังให้ฟัง
แล้วอะไรเพ่
เพลงไม่คิดเพลงไม่คิด
ก็เหมือนกับเส้นผมเล็กๆที่มักจะบังภูเขา อันที่สำคัญจริงๆอาจจะอยู่ข้างๆเรา
เออ
เธอกับฉันก็เป็นดังแสงและเงาที่อยู่ข้างๆกันแต่ไม่เคยสังเกตเอาก็ไม่คิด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 ว่าเราจะได้รักกันก็ไม่เคย
คิดว่าเราจะได้อะไร หวังหวัง
หวังเนี่ยหวังหวังหวังว่าเธอจะอยู่ข้างฉันก็ไม่เคยฝันฝันฝันเธอจะเคียงข้างทุกวันเราอาจจะเริ่มต้นร้ายแต่ก็จบด้วยรักกัน
หวังหวังหวังว่าเธอจะอยู่ ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย เราไงตอนนั้น
ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้
ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
บ่นไร <laughs>
แรงมาก
แรปผมมันบ่นเหรอครับ
น้องอุตส่าห์เล่าให้ฟังนะทุกคน เฮ้ยเราได้ไปแล้ว โอ้ย โอ้ยหิวข้าวนะจริงๆนะ อูวูอูวู
คณะ
ดูแล้วมันหน้าแดงมาเนี่ยแหละไฟเบรก
ไปไหนกันมาไม่ทัน
เราจะไปหาอะไรกินกันครับ
ใกล้เลยเวลาเข้าเย็นพี่มิวแล้ว
อืม
พี่รันมา
รันมานี่เหมือนรันมาก Sing well
พี่รันอยู่ไหมครับ
New Sing Flashlight ร้องเพลง Flashlight ได้ไหม
เอาไงพี่
When tomorrow comes I'll be on my own Feeling frightened of the things that I don't know When tomorrow comes
อัน นี้พี่รันนะพี่ไมค์ไรนะครับ
tomorrow comes tomorrow comes ตัวชงอะ
Hi from the Philippines. เรียกพี่รันขึ้นขึ้นไลฟ์นะเรียกพี่รัน
อันนี้ไงเราบอกยังอยู่ ไหนไหนกดนี่ กดยังไงนี่ เอาไม่เห็นขึ้นเลยกดไม่ติด เอากดไงวะ
อ้าว
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยมันเยอะเกินไปน่ะ
แล้วจะรู้ไหมเนี่ย พิมพ์หาก็ไม่เอ้ยนี่นี่
วิวเวอร์
พี่รันครับ
นี่ไงนี่ไงรันมาเลย
สวัสดีครับ
โหล
เอ้ย
อยู่บ้านเหรอ
อ่าเดี๋ยว
อยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้าน โอ้โหหน้าโคตรสดเลยอะ
โสดเป็นกันครับพี่
ก็สดมาทุกคน
เหมือนว่าได้โกน ไปไหนกันครับ
ไม่บอกครับ
โอเคครับ รู้
กัปตันกัปตัน ไหนรันร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงอะไรดีครับ
ร้องเพลงของวงดีลักซ์นะครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> แต่ลองร้องให้ฟังหน่อยไม่เคยไม่เคยได้ยินร้องเพลงสดๆเลย
เมื่อกี้เห็น ร้องเพลงอะไรดีครับ
เพลงดีรักไง
เขินเลย
มัน
อะไรนะ
ต้องร้องเป็นเกาหลีดิพี่งั้นใช่ไหม
เอาก็เพลงเกาหลีต้องร้องเกาหลี
ได้เดี๋ยว 이 순간에 필요한 건 You and I 왠지 끌리는 건 We are no destiny 지금을 놓치면 난 후회할 것 같아 No way 내게 너만 보여 boy โอเคจบแล้ว
No
คัมซามิดา
คำซามิดา <laughs> ซาลังเฮ แล้วแล้วเพลง
ตารังให้
เพลงเพลงที่จะ เพลงที่ร้องกับเกมอ่ะ
ก็ นี่เอ่อ เพิ่งคุยกับโปรดิวเซอร์เมื่อกี้เลยครับ เขากำลังจะ master น่าจะได้ฟังเร็วๆนี้เลย
ไหนไหนร้องร้องให้ฟังหน่อยดิ
อุ้ยไม่ได้สิ
เอาไม่ได้อ่ะเอาก็เราร้องเราไปโชว์ตัวมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้ ได้ร้องได้ร้องได้ ท่อนฮุกร้องว่าอะไรวะ
เอา
ดูนะครับ
เซซามิส
ความรักที่มีอยู่เต็มไป ความรักที่มีอยู่เต็มภายในดวงใจของฉันจะมีเธอแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นไม่เคยจะให้ใคร เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าใครจะมอบให้ได้ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือเพลงเพลงของพี่รันเลยป่ะครับ
อืม
ใช่ครับที่กำลังจะออกที่ไทยนี่แหละ
เราจะปล่อยเมื่อไหร่อ่ะ
แต่ว่าเป็น ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะก็ต้องรอ master ก่อน <laughs> แต่ว่าไปอีเวนต์อ่ะก็เริ่มเอาไปเอาไปลองบ้างแล้ว
เดี๋ยวดีเลยนะร้องเพลงตัวเองไม่เสียเลยใครกันสิ
ร้องคนเดียวเหรอครับพี่
เอากับน้องไม่ใช่เหรอ
ร้องกับน้อง ออกเป็นดูโอเป็นกอบไม้กอบไม้เหมือนกอบไม้
อืม
เป็นก็ไหม
อ๋อ
เราออกดูโอกันบ้างไหม
อันนี้เป็น รันเกมรัน
เออสองคนสองคนต้องออกดูโอเปล่า
เป็นรัน
เออแล้วเวลาเราออกดูโอเราเราใช้ชื่อว่าอะไรอะ
ยังคือเบื้องต้นตอนเนี้ยใช้รันกับเกมอยู่ครับไม่มีชื่อวง ไม่มีชื่อทีมอะครับ
อ๋อ
เพราะมันเหมือนเป็นโปรเจกต์อยู่ๆนะพี่ชดภาพ
อ๋อ
พี่ พี่หยกภาษาเกาหลีมาแล้ว
เราจะไม่แบบอัลบั้มเหรอ
ก็อยากอัลบั้มอยู่นะแต่ว่า
แบบ สิบสองเพลง
อัลบั้มยุคนี้ ยุคนี้ก็คือเหนื่อย ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ออกอัลบั้ม
ขอแบบสิบสองเพลงได้ไหมรันเกม
สิบสองเพลงทำอ่ะทำได้พี่มิว แต่น่าจะขาดทุนดูทรงแล้ว
แรงมาก
ยุคนี้น่าจะขาดทุน วง วงการเพลงบ้านเรามันไม่ค่อยบูมเท่าไหร่อะช่วงนี้ เมื่อคืนนี้เป็นอะไรกันเหรอ ขำมาก
เมื่อคืนนี้ผมผมเตะบอลมา
คนนี้เลยคนนี้เลย
โอ้
ทำมาเนียนไม่รู้เรื่อง
ผมเตะบอลมา
อะไรแต่เราคุยกันตั้งแต่ตอนตอนเราเตะบอลอยู่แล้วไหม เราไปลงทวิตว่าไม่รู้เรื่องได้ยังไง
รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็พี่ไม่ได้บอกว่าพี่งอนผมเรื่องอะไร
ไม่รู้เรื่องอะไร อย่ามาเราคุยกันก่อนหน้านั้นแหละก็เราคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วไง
เอาหรือไม่จริง ก็พี่ไม่ได้บอกเดี๋ยวพี่งอนเรื่องนั้น
นี่นี่อยู่ด้วยนะเนี่ย
นะผมผิดอะไร
อะไร
เนี่ยผมผิดอะไร
เราไม่คุยเรื่องนั้นแหละโอเคไหม
ก็เขาไม่บอกอะเขาไม่บอกอ่ะ
อะไร เราไม่คุยเรื่องนั้นแหละ โอเคไหม
ข้ามไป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 เดี๋ยวตีกันข้ามไป
เราสิมีคนมาแล้วเล่าสิ ดิจิตอลซิงเกิล
จะบอกว่าเมื่อคืนตอนเห็นพี่มิวเห็นพี่มิวทวีตอะ
อืม
ตกใจมากเลยนะเว้ยตกใจแบบว่าโทรหาตีไม้เลยเห็นตีไม้มัน mention หาพี่ว่าตีไม้ตีไม้พี่มิวเป็นอะไรวะ
ใช่ครับ
มีคนบอกว่าให้พี่รักขยี้ไม่ขยี้ บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปทำงานต่อ
ได้ครับพี่
ไม่รบกวนนะ
ได้ครับเราก็จะไปแล้วเหมือนกันเพราะเราถึงแล้ว
สวัสดีครับพี่รัน
บ๊ายบายทุกคนเราก็ไปแล้วเหมือนกัน
เนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมพี่รันเลยครับ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย